สวัสดีค่ะกระเทยเล่นผึ้ง skin ข้าวโพดค่ะ <laughs> ฉันได้มาแล้วก็ skin นี้บ้าบอมากโอ้โหนะคะอู้ผิดผิดผิดนี่ค่ะข้าวโพดค่ะ
It's Colonel Cobb to you.
โห ดู skin แต่ละคนตานี้สิมันมีแต่คนรวยนะเนี่ยใส่ skin หรูหรากันมาทุกคนเลยค่ะไม่มีใครยอมใครแล้วดูอีนี้ทีมตรงข้ามโอ้โห ตาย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 มีหมามีกวนอูฉันจะยืนยังไงเนี่ย โอเค มา
Welcome to my barbecue, where corn is king.
เริ่ม เลย ออกอะไรดีวะ ออกบีดแล้วกัน ออกบีดหรือออกกันซีซีออกกันซีซีก่อนดีกว่า เดี๋ยวโดนหมาคาบ เดี๋ยวค่อยออกบีด ตายตายกล้วยมากมาค่ะข้าวโพดไปแล้วค่ะไหนปลูกต้นข้าวโพดก่อน ชึง
Don't mind me, just planting away.
ต้นข้าวโพดอุ้ยมีป๊อปคอร์นไหลออกมาด้วยค่ะ เออเลิศเลิศอีนั่นเดินดูอะไร เยี่ยมมาดูอะไร แน่ มากระโดด สร้างแลนด์มาร์คอีนั่นมาสร้างแลนด์มาร์คค่ะ อีนี่วาวิ่งไปทำหอยแล้วงั้น อีนี่วาออกไปปล่อยลูกอ๋อปล่อยลูก ปลาเราไปอ่ะอุ้ยปลาป๊อปคอร์นค่ะคุณขา ฉันปลาป๊อปคอร์นออกไปค่ะนี่เนี่ยปลาป๊อปคอร์น เออปลาแล้วไม่มีเสียงเปาะๆด้วยนะ ดีไหม เอ้ยตะมุตะมีอ้าวอีหอยเก็บไม่โดน แป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าฉันใช้พลังมันจะเป็น skill ยังไงเนี่ย นี่แน่วางข้าวโพดอ๋อว่าโอ้โอ้ slow เลยวะ ออกโพไซดอนเหรอ อู้ตรงนั้นมีหมาพันปัก หมาพันปัก กัดมันกัดหมา เบามาก นี่เนี่ยเอาไม่โดนแปว ข้าวโพดถอยเลยค่ะเดี๋ยวข้าวโพดขิดค่ะ นี่เนี่ย โอ๊
Just one won't be enough.
ย
I need more to fall.
กัดมัน
Wonderful. Two more for me.
อุ้ยกล้วยมากอีหอย
Yes, yes.
อีหมา ปักมันจะฆ่าฉัน
Keep going now. I'm about to be busy.
ว่าทีมฉันไม่น่ารอดนะคะดูจากตัวที่เลือกกันมา
Every corn warrior needs a trusty butter glider for a smoother attack.
ตาย แน่ อู่ข้าวโพดข้าวโพด นี่อีเวนเอาหอยกระโดดหลบเก่ง ปูดโอ้เจ็บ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 ดอกเจ็บดอกเจ็บดอกเจ็บโอ้เจ็บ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  ยิงหมาเอาไม่โดนไม่โดนอีกตัวข้างหลัง
I didn't see where that one died.
เอออี นี่วะได้คิวเออ
How annoying.
อีหมาไปไหน อีหมาปะ นี่ นะมึง
There's no better side.
เอาไม่โดนอีกแปว วางข้าวโพด โอ้ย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 ไม่เอาไม่เอาไม่อยากโดนเหล้าสากี นี่นะกัดหมาซะเออกัดอีหมาซะ มันจะมาทำลายต้นข้าวโพดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปออกของก่อน
I'm ready to shred my foes.
โอเค โอ้ยเดี๋ยวหมากัดเนาะปลูกข้าวโพดตรง เอาตาห่ามันกระโดดขึ้นมาตรงนี้ ยิง
An ally has been slain.
ยิงว่ายิงไม่ โดน ยิงยิง
Huh.
กัดมัน ดีมาก
My, it seems. What do you think?
โอ๊ยไม่ได้คิว
Will they be of any use to me?
ได้มา1 คิวอีนั่นไม่ตายอ่ะ
Might be too weak.
ฉันทำสุดชีวิตแล้วนะ ฉันทำสุดชีวิตแล้วนะ ที่ยิงป๊อปคอร์นใส่มัน เอาของก่อน
Every corn warrior needs a trusty butter glider for a smoother attack.
ฉันได้2 คิวแล้วคุณค่ะ โอ้ยโอ้ย เดินแหลมมากไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันโยนอีนั่นโยนอีนี่มาใส่ฉัน บานบุรี อีนี้นี่นะ อะไรกันนะกันนะ นี่นะมึงเอาตายหาปล่อยเหล็กไหลไม่โดนอ๋อกูตายแน่เลย ตาย โดนกวนอูเข้าตายโหงเลย
Would you like the quick and painful resurrection,
ยังไม่ตายอ่ะฆ่าไม่ได้หรออีกวนอูอ่ะ
or the slow and painful?
ตายตายทีมกู
I'm ready to shred my foes.
The beautiful thing about the dead is that they are... Don't
There's no
เนี่ยกระโดดเก่งแล้วโอม
worry, you'll see them again soon. <laughs>
อีนี้กระโดดเก่งเหลือเกินจะปล่อยพลังใส่กระโดดตลอด อุ้ยจับได้จับได้ นี่เนี่ยนี่เนี่ย อ่ะไม่โดนมันไม่เดินมาโดนไม่เดินมาโดนก็โคตรหนูเลยค่ะพี่เอาไปไม่โดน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  แปว
Huh,
อ้าว
my, it seems double kill.
เจ๋ง โอ้ยอย่าทำข้าวโพดดิ ตายโหงเลย
An enemy has been slain.
โอ้ย
<laughs>
ยืนยากเหลือเกิน
Perfect.
Warrior needs a
มันไม่มีแทง ยืน
Zombies go
trusty butter
ให้อะ
best in pairs.
glider for a smoother attack.
เอาไปกินอ้าวอีเจ นั่นได้คิว
My, it seems you've started a nice little killing spree.
โป๊ะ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  โอ๊ย อีเวนปล่อยเล็กๆใส่อุ้ย
Ultimate incoming!
โอ๊ยกูตายอีกแล้วโดนทุกอย่าง เลย
Oh, that's too bad. Now then,
ออกกับปะตาแล้วหอย
time for me to get to work.
อารมณ์เสีย
You need that ally back right away. I didn't see where that one died. How annoying.
อ๋อข้าวโพดขิดบ่อยเหลือเกินตอนนี้
Double kill.
กัดมัน โอ้โหตรงนั้นมีหมา เอายิงไม่โดนเว้ย นั่นโดนหมากัดตายแน่มึง
Better to keep a low profile. An enemy has been slain.
ไปยิงไม่ค่อยจะ โดน
Don't worry, you'll see them again.
กัด มัน
I didn't see where that one died.
ยิงไม่โดนเลยอีหอย
How annoying.
โง่มาก
Ready to shred my foes.
โอ้ตายตายตายทำไมฉันโง่อย่างนี้
Don't mind me, just planting away.
นี่แน่ปลาดงข้าวโพดไปก่อน
Okay.
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือรู้จักไหมคะอบเนยโรยเกลือนะคะ ไม่กล้าไม่กล้ากลัวกลัวข้าวโพดกลัว ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ
An enemy has been slain.
ข้าวโพดอบเนย
Let's not
อบเนยโรยเกลือ อีนั่นโดนแน่มึง
An ally has been slain.
ข้าวโพดอบเนยโรยเกลือ จิกมันไอ้ห่าเอ้ย
Talk it up good.
เอ้ากระโดดหนี โอ๊ย
I didn't see where that one died.
อีมู หลานเลิศ
How annoying.
ถอยแล้วอีห่า
The beautiful thing about the dead is that they are all on one side.
นึกว่า ไผ่กำลังจะมาเอาไผ่ มาแล้วค่ะ โอ้
Mine.
อย่าเดินมานะ อุ้ยกล้วยมากยิงไม่โดนเลยยิงปกติอ่ะฉันโง่มากเลยอ่ะ
Every corn warrior needs a trusty butter glider for a smoother attack.
มันยิง ยากอ่ะอีหอย มันไม่เหมือนแบบ ROV อย่างเงี้ยมันแบบยิงมันก็อัตโนมัติอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
There's no
ปล่อยพลังไปไหนวะ ข้าวโพดนะคะข้าวโพดอ้าวอย่าปล่อยพลังใส่ข้าวโพดสิข้าวโพดเกลือ โอ้ยนี่แกมาเดินติดฉันทำไม ข้าวโพดโอ้ข้าวโพดเซล
An enemy has been slain. Let's not draw attention. I didn't see where that one died.
ข้าวโพด ยิงไม่โดน ข้าวโพดโง่
How...
เอาข้าวโพดไม่ได้คิวไอ้นี่มา
Huh.
ทำอะไรเพื่อนกู
My, it seems you've started an
มันมาฆ่าเพื่อนกูไปแล้ว
ally has been slain.
มีคนยิงอ่ะมีคนยิงฉันฉันถอยอ่ะ อีนั่นมันง้าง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 ยิงฉันลอยอ่ะ
Wonderful.
กลับ ก่อน
Two more for me.
I'm ready to shred my foes.
ไปเลยอีตรงนั้นนะอีตรงนั้นน่ะ จะรอดไหมนะ อ๋อข้าวโพดกลัวข้าวโพดกลัว นี่เอาห่าไม่โดน โง่กู
Don't mind me, just planting away.
ว้ายข้าวโพดกลัว อ้ายข้าวโพดเสียว ข้าวโพดไปแล้วข้าวโพดไปแล้วข้าวโพดกลัวมากแม่ข้าวโพดกลัว
Every corn warrior needs a trusty butter glider for a smoother attack.
ต้อง skin บ้าบ อดิฉันชอบจัง ฉันชอบอะไรแบบนี้ โอ๊ย อีนี่เด้งแรงมากเลยอ่ะ นี่นะมึง
It's covering time.
ไม่โดน อ๋อข้าวโพดกลัวอ๋อแน่งแน่งโดนโพไซดอนตายโหงเลยกู
Either get back up on your own or allow me to do it.
ตาย อีกแล้ว อ๋อ
An enemy has been slain. Don't worry, you'll see them again soon.
มันปล่อย น้ำมาลดข้าวโพดอ่ะ
I didn't see where that one died.
แต่น้ำมันแรงเกินไปอ่ะ
How annoying. Double kill.
เอ้ากระโดดหลบเก่งเหลือเกินนี่อีบ้าเนี่ย เดี๋ยวโดดเดี๋ยวโดด เฮ้ยตรงนั้นอะไรวะ เขาตีตัวใหญ่กันอยู่
An enemy has been slain.
อย่าไปแล้วค่ะเดี๋ยวมันมาตัดต้นข้าวโพด อย่าตัดข้าวโพดนะ เสียงภาคเสียงภาค อย่าตัดต้นข้าวโพดนะ
You need that ally back right away.
ว้ายมันโดดมันโดด
I prefer to wait.
โอ้โอ้มันโดดมันโดด
You're simply better than your opponents.
เออ
<laughs>
อีมูหลาน
Perfect. Zombies go best in pairs.
เออกูไปแล้วค่ะกูไม่อยู่แล้ว ค่ะ
Be right back.
กูไม่อยู่แล้วค่ะอ๋อเดี๋ยวโดนตัดต้นไม้ค่ะต้นข้าวโพดค่ะ โอเคกลับก่อนออกของ
I'm ready to shred my foes.
ออกของตายหาออกไม่ชิ้นอันเลย
Shut down.
อ้าวนี่ไม่ยอมกลับบ้านกลับซ่อง
The beautiful thing about the dead is that they are all on one side.
ว้ายข้าวโพดกลัว
Mine. An ally has been slain.
อ้าวอย่า ทำข้าวโพด ข้าวโพดเกี่ยวข้าวโพดเกี่ยว
Talk it up good.
อ๋อข้าวโพดเคลียร์บ้านก่อนนะคะ
Let's not take. I didn't see where that one died. How annoying.
ยิงไม่โดนเว้ย นี่แน่กัดมัน โอ้ยวงอีโพไซดอนเนี่ยนะ แล้วไม่ใส่ skin นี้มาวงไม่ก็มองมันก็จะออกก็เป็นวง โอ้ยโอ้ยพี่แหลมพี่แหลม
Don't worry, you'll see them again soon.
โอ้ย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 โอ้
<laughs>
ยโดนอะไรวะ
It's covering time.
นี่นะ
Flashing time.
พอยิง
An enemy has been slain.
อ่ะไม่ ได้อีกแม่งเว้ย
There's no better side.
ว้าย ว้าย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 ข้าวโพดเสียวข้าวโพดเสียว
Huh, my, it seems you've started a nice little killing spree.
อีนั่งเรียนไม่นอนแล้ว อ่ะโอ๊ยอะไรกันนะกันนะโอ๊ยไม่อยู่แล้ว ข้าวโพดไม่อยู่แล้ว
Double kill.
อะไรก็ไม่รู้
Every corn warrior needs a trusty butter glider
อีลงตรงนางข้าวโพด มึน
I didn't see where that one died.
for a smoother attack.
How annoying.
อ้ายอย่าทำเพื่อนข้าวโพดนะ หรออีนี่ทำเพื่อนข้าวโพดเหรอคะอีนี่เอานี่ไปกินค่ะอีนี่กินข้าวโพดไหมคะมึงอ๋อ
The beautiful thing about the dead is that they are all on one side.
อ๋ อกูตายแน่ มันมาแล้วมันตามเราแล้
Mine.
ว อ้ายเสียวอ้าย
Huh,
Feeling a little
my, it seems you've
เกือบ ขิด
off the cob.
started a nice little killing
โอ้ยข้าวโพดเกือบตาย
Ready to shred my foes.
spree.
เออ
Do you need that ally back right away? I thought you needed it.
โอ้ยยิงไม่โดนโง่
An ally has been slain.
โอ้ย โอ้ยใจสั่นเลยค่ะตอนนี้เพราะว่าโง่ค่ะยิงไม่โดน น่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 เน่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 อีโพไซดอนค่ะมันปล่อยอสุรกายออกมาน่าเกลียดใช่ไหม
Just
โอ้ซีซีอะไรวะ อะไรมันล็อกขาเมื่อกี้เนี้ย นี่เนี่ย
Get up good.
กลัวกลัว ว้า
An enemy has been slain.
ยมันจะมา ตัดข้าวโพดแล้ว อีดัก ซีซีอะไรวะ
The beautiful thing about the dead is that they are all on one side. Mine.
โอ๊ย
I didn't see where that one died.
เกือบ ตาย ซีซีอะไรมันล็อกขามันมีซีซีอะไรล็อกขาขนาดนี้ด้วยหรอ
How annoying.
งงมากแล้วยืนมันเป็นวิสองวิสามวิแน่ แล้วบ่อยจังเลยอ่ะเฮ้ยงง
There's no better side.
นี่เดี๋ยวไปกัดมันค่ะลูก โอ้โห กระโดดออกไปแล้ว เนี่ยเดี๋ยวโดนดูด โอ้ย
Huh.
อีโพไซดอน
My, it seems
An enemy has left the game.
อ่ะใครออกไป
an enemy has been slain.
อีโพไซดอนมันมาลวงฉันนะมันแรงอ่ะมันรู้ว่าแรงมันลวงฉันได้อ่ะ
Every corn warrior needs a trusty butter glider for a smoother attack.
โอ้ข้าวโพด อีโพไซดอนน่ะจัดการมาหน่อยดิ
It's covering time.
ยิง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 ข้าวโพดยิง
Don't worry, you'll see them again.
โอ้ย โพไซดอนปล่อย โอ้ยแพ้
Do you need that ally back right away? I'd prefer to wait a bit.
แพ้สามแต้มอะ อะไรวะ อะไรวะ จะดู damage บอย 23,000ตายน้อยจัง น้อยมากเลยนะ damage ตอนเนี้ย